สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ เย่วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่เราขายนะคะ เอ้ยจะมารีวิวของที่เราปล่อยจากคอลเลกชันนะคะ เราปล่อยหมดนี้เลยนะคะ ส่วนกองนี้นะคะ เราไม่ปล่อยนะ เราเก็บไว้เป็นคอลเลกชันของเรานะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูของที่เราปล่อยกันเลยดีกว่า ลืมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่องทางการติดต่อกันเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อมีดังต่อไปนี้ค่ะ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สอง หก หนึ่ง เก้า เก้า และก็ บี อี อี ห้า แปด สี่ แปด แปด สี่ นะคะ แต่ว่า ข้างบนนะคะที่เป็น ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สอง หก หนึ่ง เก้า เก้า นี่เป็น ไอ ดี ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ ไอ ดี แบบเบอร์นะ ถ้าใครไปใส่ ไอ ดี แบบเบอร์จะไม่เจอนะจ๊ะ ต้องใส่เป็น ไอ ดี ธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าไม่เจอจริงๆก็ใช้ ไอ ดี นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่เจอจริงๆก็ ทิ้งไว้ตรง description box ค่ะ เดี๋ยวแอดไปเนาะ Instagram ของเรานะคะก็ pang จุด underscore s q u i s h y ค่ะ ค่าส่งรทบสามสิบบาทขึ้น อี เอ็ม เอส หกสิบบาทขึ้นนะคะ แต่ว่าค่าส่งนี้จะ แล้วแต่น้ำหนักนะคะ ถ้า มีน้ำหนักมากก็จะลงทะเบียนก็จะแพงหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของที่เราเปิดกันเลยค่ะ ชิ้นแรกจะเป็นไอศครีมรสช็อกโกแลตนะคะ ยังไม่มีตำหนิเลยนะคะ
คนอื่นไปแทนสิคะ
เหมือนของแท้ เอ้ย เหมือน เหมือนของจริงมากๆเลยนะคะ นิ่มมากนะ นี่นะคะ ชิ้นนี้นะคะ ราคา ยี่สิบบาทค่ะ
เอาจริงจ้ะลูก
เดี๋ยวไปชิ้นที่สองเลย ชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นโดนัทลีลาคุมะค่ะ มีตำหนิอย่างเดียวค่ะ คือสีมันจะลอกนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา เก้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราชิ้น เดี๋ยวเราดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า ชิ้นต่อไปจะเป็นมันฝรั่งค่ะ ยังไม่มีตำหนิเลยนะคะ มือหนึ่งค่ะ อยู่ในแพ็กเกจ เป็นสีฟ้านะคะ ราคา สามสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปจะเป็นซาลาเปาแบบนี้ค่ะ ดำค่ะ แล้วก็มีตำหนิตรง จีบนะคะ ราคาเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นซาลาเปาเหมือนกันค่ะ ใหญ่ก็ด้วยนะคะ แต่ว่ามีตำหนิเยอะมากๆเลยค่ะ จะมีตำหนิตรงแถวๆนี้ค่ะ แล้วก็ดำมากๆ ไม่มากขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่สโลว์นะคะ เนื้อจะแบบเด้งๆมากกว่า แล้วก็จะแต่ว่าใหญ่กว่านะคะ ดู อันนี้นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาท นุ่มสโลว์ ชิ้นนี้นะคะ ราคา ยี่สิบบาทค่ะ เราจะไม่ตัดต่อแล้วนะ ชิ้นต่อไปจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้นะคะ กลิ่นหอมค่ะ แต่ว่าบางชิ้นจะกลิ่นเหม็นนะคะ แล้วแต่เนาะ ชิ้นนี้นะคะ ราคาเพียง ยี่สิบบาทค่ะ เพราะว่ามีตำหนิเนาะในแถวๆนี้ ก็ยี่สิบบาทค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น ปังปอน Hello Kitty นะคะ เรายังมีราคาติดอยู่เลยนะ นี่เราซื้อมายี่สิบบาท แต่ว่าเราจะขายให้ คุณท่านผู้ชมนะคะ เพียงสิบบาทค่ะ สนใจนะนะแรแล้วนะสิบบาท สิบบาทนะ อันนี้เป็นปังปอนออนเซนบันค่ะ ซื้อมาแพงเหมือนกัน ตอนนี้ซื้อมาเก้าสิบบาทนะคะตำหนิก็เยอะพอสมควร อันนี้นะคะ ราคาเพียงสี่สิบบาทค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ จะเป็นไอศครีมค่ะ ตำหนิเยอะมากๆเลยนะ จะเป็นตรงนี้ตรงนี้ ดำแล้วก็ตรงนี้นะคะ มันจะขาดแล้ว แล้วก็ที่นี้เป็นสนิมนะคะ มีแท็กเนาะ แต่ว่าสโลค่ะ อันนี้นะคะ ราคาห้าบาทค่ะ ห้าบาทเท่านั้น ต่อไปอันนี้จะเป็นโดนัทแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของปล่อย ตรงนู้นจะเป็นของขายนะคะ อันนี้เป็นของปล่อย ของปล่อยนะคะ อันนี้เราขายเพียง มีตำหนิเนาะ อันนี้นะคะเราขายเพียง ยี่สิบบาทแล้วกันเนาะ เราขายยี่สิบบาท เราขายถูกนะ ต่อไปจะเป็นบันมีลายเส้น แล้วก็จะมีบันกุเดฮามะ เดี๋ยวมาดูกันก่อน บันมีลายเส้นจะเป็นแบบแบบนี้นะคะ มีลิ้นพันกันอีกแล้ว มีลายเส้นด้วยนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ราคายี่สิบห้าบาท ต่อไปจะเป็นบันกุเดฮามะค่ะ นี่มีตำหนิเนาะ อันนี้นะคะ ราคายี่สิบบาทค่ะ ยี่สิบบาทเท่านั้น ต่อไปจะเป็นฟองน้ำค่ะ สองชิ้นนะคะ อันนี้เราขายคู่นะ อันนี้นะคะ ราคาห้าบาท ใครซื้อสองชิ้นห้าบาท ซื้ออันเดียวสองบาทนะคะ ชิ้นต่อไปจะเป็นกล้วยเด้งค่ะ กล้วยเด้งนะคะ ราคาสิบบาท ชิ้นต่อไปจะเป็นสนุปปี้ สีชมพู นะคะ อันนี้นะคะ ราคาห้าบาทค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นทัดไข่ค่ะ ทัดไข่เราขายคู่นะคะ อีกอันนึงค่ะ อ๋อ นี่ นี่นะคะ สองอันห้าบาทนะคะ นี่เลย สองอันนี้นะคะ ห้าบาท ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นยืดยืดค่ะ ยืดได้เนาะ อันนี้นะคะ ราคาเพียงห้าบาทเหมือนกัน ต่อไปนะคะ จะเป็นมินิโรยัลซอฟต์นะคะ ราคาสามสิบบาทค่ะ แรแล้วด้วยเนาะ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นบันใบเตยค่ะ ราคาห้าบาท ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นปังแผ่นแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ราคาห้าบาทค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นแมวคู่ค่ะ แมวคู่สิบบาทค่ะ สิบบาท ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นเห็ดสุด rare แล้วก็จะเป็นหัวใจแบบนี้นะคะ ราคา สิบห้าบาทค่ะ สิบห้าบาท ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นบัชบันสองไซส์ค่ะ ราคา ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นมินิแพนด้าบันนะคะ แล้วก็เป็นอีโมจิบัน อันนี้ราคา ยี่สิบบาทค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะของปล่อยร้านเรา ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นควาซองค่ะ โอ้ ควาซองค่ะ ควาซองนี่สิบห้าบาทนะ ต่อไปนี้จะเป็นไอศครีมอ้วนค่ะ อันนี้ยังไม่มีตำหนินะคะ แพ็กเกจหลุดนะ ใครซื้อเดี๋ยวจะ ติดแพ็กเกจให้ใหม่นะคะ อันนี้นะคะราคาเพียงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกมาก ยี่สิบห้าบาท ชิ้นต่อไปจะเป็นมินิปังปอนค่ะ มินิปังปอนนะคะ เราขายเพียงสิบบาท ต่อไปจะเป็นโดนัทราดซอส ยังไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ ราคา ยี่สิบบาท จะเป็นโดนัทโรยเกล็ดค่ะ โรยท็อปปิ้งโรยเกล็ดนะ ยังไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ ราคา ยี่สิบบาท ต่อไปเป็นโดนัทมีไส้ยังไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น ราคา ยี่สิบบาท ต่อไปจะเป็นโดนัทลีลาคุมะค่ะ อันเล็ก อันเล็กนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น ราคา ยี่สิบบาท เดี๋ยวเวอร์ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นมินิคาบิบาราซายังไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ ราคา ยี่สิบบาท ชิ้นต่อไปจะเป็นปังแผ่นปอมๆค่ะ เดี๋ยวเราขอหยิบแป๊บนึงนะ เป็นปังแผ่นปอมๆค่ะ ราคา ยี่สิบบาท ยังไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น และก็ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นบัน My Melody นะคะ ราคา ยี่สิบบาท ยังไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนใจแอดไลน์เรามานะคะ ก็มีของปล่อยประมาณนี้นะคะ เยอะมากๆเลยนะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวของปล่อยแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะทิ้งตรง description box ค่ะ สนใจชิ้นไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย หรือจะแอดไลน์เรามาถาม ลดราคาอะไรประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย